ครับนี่นะครับมอเตอร์เรารื้อออกมาแล้วนะครับ จะมาดูสาเหตุที่ไหม้นะครับช็อตนะครับ ส่วนหนึ่งก็เกิดจาก อัดจระบีเข้าไปเยอะเกินนะครับเนี่ยนะครับ อัดจระบีเข้าไปในลูกปืนเยอะเกินพอ มันก็ไปเข้าขดลวดนะครับเนี่ยเข้าขดลวดแล้วทำให้ลวดช็อตนะครับ ระเบิดเลยนะครับไม่ใช่ช็อตระเบิดเลย ลวดระเบิด เกิดจากความชื้นนะครับ เกิดจากความชื้น พอชื้นพวกก็ระเบิดเลยนะครับ บอกทำงานอยู่แล้วระเบิดตุ่มเลยนะครับ มีแต่จระบีนะครับเนี่ยตรงนี้ จระบีนะครับ จระบี อัดเข้าไปเยอะเกินนะครับ อัดไปเยอะเกินแล้วมีความชื้นนะครับเห็นไหมครับเนี่ย มีความชื้น เนี่ยระเบิดนะครับ หลอมเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ระเบิดหลอมเป็นทองแดงเลยนะครับ เขาจะอัดเนี่ยครับที่อัดลูกปืนนะครับ ไอ้ที่อัดจระบีนะ หนักนะครับ นี่นะครับเขาจะอัดลูกปืนอัดจระบีเข้าไปตรงนี้นะครับ อัดเข้าไปเกินนะครับ แล้วมันก็ทะลักออกมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ นะครับมันทะลักออกมาตรงประกับนี่นะครับ นะครับคือสาเหตุที่ทำให้ ขดลวดระเบิดนะครับ ขดลวดช็อตระเบิดสองฝั่งเลยนะครับฝั่งนี้ก็ระเบิด ฝั่งนู้นหนักเลยนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็ระเบิดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ รื้อนะครับ สับขดลวดแล้วก็รื้อเอาลวดออกนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะไล่หัวสายก่อนเราจะไล่จากฝั่งนี้นะครับ ไล่หัวสายจากฝั่งนี้ นี่นะครับสาเหตุ ที่ทำให้ช็อตนะครับหัวสายระเบิด ก็จะเกิดหัวสายระเบิดก่อนนะครับ นี่หัวสายนะครับ จะได้เห็นว่าหัวสายก็จะแยกไว้นะครับ ฝั่งละ3เส้นนะครับ สาเหตุที่ อัดจระบีเยอะเกินไปนะครับผมครับนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้มอเตอร์ช็อตนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าอัดจระบีเข้าไปเยอะนะครับ 40% ก็พอนะครับในพื้นที่นะครับ ในพื้นที่ของลูกปืนนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม